สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานคลี่ปมปริศนากับ ซี เอส ไอ Thailand นะครับ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาหรือปีที่แล้วนี่แหละครับ เกิดเหตุสะเทือนใจเมื่อพบว่าช้างป่าถูกฆ่าตาย กลางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ผู้ต้องสงสัยรายนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานนั่นเอง ไปติดตามกันครับ
ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดข่าวที่สร้างความสะเทือนใจในกลุ่มคนรักสัตว์และอนุรักษ์สัตว์ป่า เมื่อมีข่าวการเสียชีวิตของช้างป่าไทยถึงสองตัวที่แก่งกระจาน ซึ่งถูกฆ่าตายในเวลาไล่เลี่ยกัน ช้างที่เป็นสัญลักษณ์คู่ประเทศต้องตายด้วยน้ำมือของพรานป่าที่ล่าตามใบสั่งนายทุน เพียงเพราะความเชื่องมงายที่อยากครอบครอง งวง งา หาง และอวัยวะเพศของช้างที่หลงเชื่อกันว่าใครที่ได้กินหรือได้ครอบครองจะสร้างพลังทางเพศ ส่งผลดีต่อลาภยศ ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เมื่อการสืบยิ่งลงลึกไปในคดีนี้ ยิ่งเกิดความสะเทือนใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ผู้อุทิศตนให้กับป่าและธรรมชาติ กลับมีส่วนพัวพันกับการเผาทำลายซากช้างทั้งสองเหตุการณ์ เพื่อปิดบังอำพรางบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่เกินความสามารถของกระบวนการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งคลี่คลายคดีสะเทือนขวัญได้สำเร็จ เหตุการณ์ที่เศร้าสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อซากช้างป่าตัวแรกถูกพบ และได้รับแจ้งในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากการประมาณการช้างตัวนี้น่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ถูกทิ้งไว้กลางป่าในพื้นที่บ้านห้วยแห้ง หมู่ หก ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพงวง งา หาง และอวัยวะเพศหายไป ขณะที่ตำรวจเชื่อว่าตายมาแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน เพราะซากช้างเน่าและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับแจ้งพบซากช้างตัวที่สอง ห่างจากจุดพบซากช้างตัวแรกประมาณ สอง กิโลเมตร ริมอ่างเก็บน้ำกระรางสาม พื้นที่บ้านป่าแดง ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ตำรวจตรวจพบซากลูกช้าง อายุประมาณ สามถึงห้า ปี ถูกเผานั่งยางเหลือเพียงเศษอวัยวะบางส่วน การตายของช้างป่าทั้งสองตัวได้รับการสนใจไปทั่วโลก พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น มอบหมายให้พลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รับผิดชอบงานสืบสวน และพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณี ผู้ช่วยผบตร.
ที่ดูแลด้านงานพิสูจน์หลักฐานเข้าไปควบคุมสั่งการการทำงานของพนักงานสอบสวนรวมถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางผืนป่าจุดที่พบซากช้างถูกนั่งเผายาง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจพบเศษลวดยางรถยนต์จำนวนมากผู้ลงมือเผาต้องใช้ยางรถยนต์ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เส้นซึ่งอยู่กลางป่าลึกและอยู่ในความดูแลอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่แก่งกระจานบุคคลภายนอกคงไม่สามารถนำยางรถยนต์มากมายขนาดนี้เข้าไปในป่าได้ พนักงานสอบสวนจึงเชิญเจ้าหน้าที่อุทยานมาให้ข้อมูลและยอมรับว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติป่าแก่งกระจานกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ลงมือเผาซากช้างตัวนี้โดยเจ้าหน้าที่อุทยานให้เหตุผลต่อพนักงานสอบสวนว่าจำเป็นต้องเผาซากช้างเนื่องจากใกล้แหล่งน้ำหากปล่อยทิ้งไว้อาจส่งผลต่อการเกิดโรคระบาดในป่าละแวกนั้นสัตว์ป่าที่อาศัยแหล่งน้ำยังชีพอาจจะเจ็บป่วยล้มตาย พร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานชุดดังกล่าวยังนำเปลซึ่งอ้างว่าเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ผูกติดกับต้นไม้เพื่อทำเป็นนั่งร้านคอยส่องสัตว์และน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายใช้ซุ่มยิงจากมุมสูง แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานรวมถึงพนักงานสอบสวนในคดีดังกล่าวกลับพบว่า เปลที่ได้รับมอบมานั้นอยู่ในลักษณะที่เปื่อยมีลาขึ้นไม่น่าจะรับน้ำหนักได้มากขณะเดียวกันจุดที่พบซากช้างไม่พบต้นไม้ใหญ่ที่คนร้ายสามารถปีนขึ้นไปนั่งร้านได้ เมื่อตรวจสอบวิถีกระสุนพบว่าที่กระโหลกช้างมีรอยกระสุนเข้าที่ด้านหน้าทะลุกกหูหมายความว่าช้างน่าจะถูกยิงจากแนวระนาบด้านหน้ามากกว่าที่จะถูกยิงจากแนวมุมสูงไม่สอดคล้องกับคำให้การของเจ้าหน้าที่อุทยานชวนให้สงสัยว่าเจ้าหน้าที่อุทยานชุดนี้พัวพันกับการตายของช้างหรือไม่ ที่สำคัญคืองาช้างอวัยวะล้ำค่าของช้างตัวนี้จากการสอบถามนายสุริยนต์โพธิบัณฑิตผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ยืนยันว่าได้เผาไปพร้อมกับซากช้างทั้งตัวเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้นำเถ้าถ่านและเศษกระดูกในจุดที่ช้างถูกเผาไปตรวจพิสูจน์โดยการสกัด ดี เอ็น เอ ร่อนตะแกรงหาหลักฐานกลับไม่พบว่างาช้างถูกเผาในกองเพลิงแต่อย่างใด ประกอบกับคำให้การของชาวบ้านในละแวกที่เกิดเหตุยืนยันว่าก่อนพบซากช้างไม่นานเจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้ามาขอความช่วยเหลือให้ชาวบ้านรายนี้เลาะงาช้างให้แต่ชาวบ้านรายนี้ปฏิเสธที่จะทำให้เพราะกลัวความผิดจากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุประกอบกับคำให้การของพยานรายนี้มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้พนักงานสอบสวนขออำนาจศาลออกหมายจับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรวมห้าคน
ผมไปเห็นนั้นนะมันตายแล้ว ครับมันตายแล้วทีนี้มานอนมันก็ขึ้นเลยเลยผมก็ไปแจ้งอุทยาน แจ้งอุทยานทั้งอุทยานเขาก็มาแล้วก็ชาวบ้านก็มาดูกันเต็มหมด แล้วเขาก็อุทยานก็ถ่ายรูปไปหมดแต่ช้างนั้นก็ยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบเลย
ครบนี่หมายถึงอะไรครบอะ
ครบหมดเลยทั้งตัว
ทั้งตัว
ทั้งตัวไม่มีอะไรที่ว่าเสียหายหงาก็ยังอยู่งวงก็ยังอยู่ยังอยู่หมดทางอุทยานเขาก็มาดูว่ายังไม่มีรอยปืนไม่มีรอยปืนเขาก็พลิก พลิกขึ้นมาข้างที่คือข้างก็ไปเห็นรอยปืน ถูกยิงตรงนี้ลงตรงนี้ไม่ถูกการขอนะไม่ถูกการขอถูกนี่ลงนี้ หรูใหญ่รู้ประมาณนี้แหละ แบบนี้แหละแต่ตอนนั้นเห็นนอนเมื่อกี้แล้วนะแต่ว่าอาทิแท้จริงนั้นจะเป็นลูกปืนอะไรเนี่ยเราไม่รู้ เขาก็ถ่ายรูปเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็ อยู่กันนั่นแหละชาวบ้านก็อยู่กันนั่นผมไปตามผมไปให้ เอไปแจ้งเขาผมก็มาเขาก็มามาถึงบอกก็ประมาณสักสามโมงเช้าได้วันที่หนึ่ง ครับวันที่หนึ่งประมาณสามโมงเช้าได้แต่ผมก็เขาอยู่กันนั่นเขาอยู่นั่นเขาก็ดูเสร็จสับเรียบร้อยชาวบ้านก็ดูนั่นผมก็เอองั้นดูก็แล้วอะไรก็แล้วเดี๋ยวผมขึ้นมากินข้าว ขึ้นมากินข้าวขึ้นมากินข้าวเสร็จเขาก็บอกเขาเรากินข้าวเสร็จผมก็ลงไปเขาก็บอกเขาจะเผา บอกเผาแล้วลุงเบิกงาได้ไหม เขาจะเอางาเอางาไป บอกโอ้ยลุงทำไม่เป็นหรอก
ใครเป็นคนจะเอางาไปอะ
<laughs> อุทยานอ่าเขาบอกว่าจะเอางาออกไปนะเผาก็เสียเขาจะเอางาไปจะให้เบิกงาบอกโอ้ผมเบิกไม่เป็นหรอกเพราะว่ามีใครที่จะเบิกได้มั้งโอ้ผมก็รู้มันสิว่าใครจะเบิกได้อะใช่ไหมเขาบอกไม่รู้ไม่รู้แล้วเขาก็คุยกันงุมงำงุมงำงุมงำตรงนั้นเขาก็จัดการเผากัน เผากันเผาวันไม่หมดเขาก็โทรมาลุงหมดยางขืนนึงแล้วไม่หมด เราบอกว่ายางยังอยู่ซากยังอยู่ผมก็เดินลงไปดูว่ายังอยู่อยู่ซากอยู่อีกวันเขาก็มาเขาก็มาเผาแล้วก็เอาเครื่องยนต์มาตัดไม้ข้างๆเห็นไหม
ครับ
ไม้ข้างๆอะไรเขาเอาเครื่องยนต์มาตัดตัดตัดแล้วก็มาซุ่ม หมด
อ๋อตัดไม้บริเวณรอบ
อ่าบริเวณรอบๆที่ช้างตายนะอ่านั่นแหละที่รอยตัดอยู่เนี่ยมองเห็นนะท่านพยานตรงที่แน่นอนเพราะว่าผมเห็นอยู่นู่นสามวันแล้วถึงจะมาตายตรงเนี้ย ผมนู่นหัวนู่นหัวแหลมนู่นแหละโอ้โหกระเลียงมากวดเตะกระเลียงนี่รถหลากระจุกกระจายเลย
ช้างตัวนี้นะฮะ
ช้างตัวนี้แหละ เราอยู่นู่นละคืนนึงละไม่คืนไม้ครึ่งทางผมโทรศัพท์บอกให้ลูกสาวลูกชายบอกอย่าเข้ามาหาพ่อในตอนเนี้ยอย่าเข้ามาเลยเพราะช้างมันอยู่ตรงนั้นมันลูกอ่อนหรือว่าทางบาดเจ็บเราก็ไม่รู้แน่เพราะว่ามันอยู่ไกลใช่ไหมเลยผมต้องทางทางเนี่ยทางที่วิ่งของมันที่เข้ามาเนี้ยนั่นผมทางไม้ตัดไม้เมื่อช้างตัวนี้แหละ เนี่ยที่ทางทางฟังกันเนี่ยเพื่อหลีกช้างพอลูกผมต้องเข้าวงออกเนี่ยลานเนี่ยมา
เมื่อศาลเห็นชอบให้ออกหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ เก้า ขีด หนึ่งสาม ทับ สองห้าห้าห้า กล่าวหานายสุริยนต์โพธิบัณฑิตผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนายผลถมยา นายจินดาพวงมาลัย นายมณะนกแก้ว และนายสุรินทร์ไม้แก้ว ทั้งสี่คนเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประจำอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ในข้อหาร่วมกันทำให้เสียหาย หรือทำลายซ่อนเร้น เอาไปทำเสีย หรือทำให้สูญหาย หรือไร้ประโยชน์ ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด เพื่อช่วยให้ผู้อื่นมิต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง ร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครอง คืองาช้าง โดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเอาไปเสีย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งสัตว์ป่าหรือซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยการกระทำผิด อีกทั้งนายสุริยนต์ยังถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม ตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สำหรับช้างตัวแรกที่พบพนักงานสอบสวน และเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน และเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ พร้อมทีมสัตวแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ร่วมกันขุดซากช้างขึ้นมาตรวจสอบอีกครั้ง โดยนำเครื่องตรวจสแกนหาหัวกระสุนปืนมาตรวจสอบอีกครั้ง ด้วยการตรวจสอบครั้งนี้พบว่ารอยกระสุนที่พบบนกระโหลกช้าง น่าจะเป็นรอยกระสุนปืนไรเฟิลชนิดยาง เป็นแผลในลักษณะถากๆจากด้านหน้าไปด้านหลัง ซึ่งทีมสัตวแพทย์ชี้ว่าบาดแผลดังกล่าวไม่น่าจะระคายเคือง จนทำให้ช้างล้มได้ ทีมสัตวแพทย์ใช้เครื่องสแกนหาหัวกระสุนในตัวช้าง เนื่องจากเบื้องต้นพบว่ามีรอยกระสุนบนหัวกะโหลกช้างเพียงแห่งเดียว แต่สัตวแพทย์ให้ความเห็นว่าการยิงช้างให้ตายไม่น่าจะยิงจากครั้งเดียว การยิงช้างน่าจะใช้วิธีระดมยิง เมื่อช้างล้มถึงจะซ้ำที่หัว และจากการดูบาดแผลคาดว่าเป็นกระสุนแบบไรเฟิลขึ้นไป และจ่อยิงไม่ใกล้เท่าไหร่นัก เพราะหากใกล้แผลจะใหญ่กว่านี้ จากการตรวจสอบของแพทย์พบว่า รอยกระสุนที่กระโหลกช้างถูกยิงถากๆ กระสุนแฉลบไม่เข้าถึงสมอง พลตำรวจโทจรัมพรเปิดเผยขณะที่เข้าตรวจสอบสถานที่
แต่ว่าจากบาดแผลเนี่ยเราได้ปรึกษาหารือกับทั้งแพทย์นิติเวชแล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความชำนาญเกี่ยวกับช้างเนี่ยเขาก็บอกว่าช้างนี่ปกติเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ ถูกยิงนัดเดียวเนี่ยเขาเขาจะไม่ตายนะครับแล้วก็บาดแผลที่ปรากฏบนกะโหลกเนี่ย มันเป็นบาดแผลของกระสุนถากนะครับมันไม่ได้เข้าไปในเนื้อสมองเพราะเราเปิดกะโหลกดูแล้วมันไม่มีรอยกระสุนเข้าไป เราก็ผมก็เลยคิดว่าช้างตัวนี้น่าจะถูกยิง มาจากด้านหน้าแต่น่าจะเข้าตรงส่วนของร่างกายนะครับ
การขุดซากช้างมาตรวจสอบหลักฐานเพิ่มในวันนั้นทำให้เจ้าหน้าที่พบหัวกระสุนปืนอาก้าขนาด เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร รัสเซียนเกลียวเวียนขวา ฝังอยู่ในกล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้าซ้ายของช้าง ทีมสัตวแพทย์ให้ความเห็นว่าบาดแผลดังกล่าว น่าจะทำให้ช้างเกิดอาการตกเลือดและตาย ส่วนการนำเนื้อเยื่อจากกระเพาะไปตรวจสอบหาสารพิษ เพื่อคลายข้อสงสัยว่าช้างถูกวางยาก่อนตายหรือไม่นั้น ผลจากการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าไม่พบสารพิษแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ชุดนี้ได้จำลองเหตุการณ์หาวิถีกระสุนตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่อุทยานที่ให้ข้อมูลว่าช้างถูกยิงจากมุมสูงโดยเจ้าหน้าที่ได้ต่อนั่งร้านให้มีความสูงเท่ากับช้างขณะยืน และนำหัวกะโหลกช้างที่ตั้งไว้บริเวณที่ช้างนอนตายจากนั้นได้นำเชือกมาขึงจำลองวิถีกระสุนที่ยิง ปรากฏว่าไม่สอดคล้องกับบาดแผลที่พบในบนกะโหลกและทรวงอกช้างโดยบาดแผลที่พบในซากช้างจากการจำลองวิถีกระสุนช้างน่าจะถูกรุมยิงจากพื้นราบมากกว่า หลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุนั้นผ่านขั้นตอนการพิสูจน์หลักฐานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์แล้วเชื่อได้ว่าช้างทั้งสองน่าจะถูกยิงในเวลาไล่เลี่ยกัน และในจุดที่คนร้ายก่อเหตุน่าจะอยู่จุดเดียวกันคือบริเวณที่พบซากช้างตัวใหญ่ ส่วนลูกช้างซึ่งซากถูกเผานั่งยางนั้นน่าจะวิ่งหนีไปล้มตายในจุดที่ถูกเผาหลังถูกยิงจากบริเวณเดียวกันกับช้างใหญ่ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ผนวกกับการรวบรวมพยานหลักฐานแวดล้อมอื่นๆทำให้ตำรวจสามารถติดตามจับกุมนายลูกแก้วอุปถัมภ์อายุ ยี่สิบแปด ปีและนายจันกั้วผู้ชาวกะเหรี่ยงซึ่งเป็นพรานป่าล่าช้างตามใบสั่งนายทุนโดยตำรวจสามารถยึดปืนอาก้าได้จากบ้านพักของผู้ต้องหาเมื่อนำมาทดสอบยิงแล้วพบว่าเกลียวกระสุนตรงกันกับหัวกระสุนที่พบในตัวช้าง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ร่วมกับหลักฐานอื่นๆที่พนักงานสอบสวนรวบรวมได้มีน้ำหนักทำให้ศาลจังหวัดเพชรบุรีพิพากษาตัดสินจำคุกพรานป่าชาวกะเหรี่ยงทั้งสองคนไปแล้วเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา โดยให้จำคุกทั้งสองเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนแต่ทั้งสองสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกคนละห้าปีหกเดือน ขณะที่นายทุนซึ่งพรานป่าทั้งสองคนให้การซัดทอดว่ารับซื้อซากช้างไปนั้นถูกดำเนินคดีแล้วสามคนอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาลเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่อุทยานทั้งห้าซึ่งถูกจับกุมในข้อหาเผาทำลายซากช้าง
ครับ ช้างถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองในประเทศไทยมาช้านานนะครับ ในอดีตเคยใช้เป็นพาหนะในการทำศึกสงคราม แต่ปัจจุบันด้วยความเชื่อผิดๆทำให้ช้างถูกล่าจนเกือบจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานคลี่ปมปริศนากับ CSI Thailand ได้สวัสดีครับ